อัตตชีวประวัติ สมเด็จพระพุฒาจารย์ โตพรหมรังสี ตอนที่ 2สมเด็จพระพุฒาจารย์โต เป็นพระเถระที่ไม่ถือยศถือศักดิ์ เป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่าง ชอบประพฤติอย่างพระธรรมดาสามัญเหมือนพระลูกวัดทั่วๆไป ท่านเคยพูดกับคนอื่นว่ายศช้างขุนนางพระจะดีอย่างไร ดังนั้นท่านจะทำอะไรท่านก็ทำตามอัธยาศัยของท่าน ไม่เห็นจะต้องคอยเอาอกเอาใจใคร บางครั้งไปกิจนิมนต์ทางเรือบ่อยๆศิษย์แจวเรือเหนื่อยก็ให้พักเสียท่านก็แจวแทนเสียเอง คราวหนึ่ง ท่านได้รับนิมนต์ไปในงานที่บ้านแถวจังหวัดนนทบุรี ขากลับเจ้าภาพได้ให้บ่าวสองคนผัวเมียแจวเรือไปส่ง ขณะที่มาตามลำคลองนั้นเขาเกิดผิดใจกันเรื่องอะไรไม่ทราบ ผัวเมียคู่นั้นเป็นปากเป็นเสียงเถียงกันหน้าดำหน้าแดงหนักเข้าก็งัดคำหยาบคายต่างๆนานามาด่ากันลั่นไปหมด ท่านขอร้องผัวเมียคู่นั้นให้เลิกทะเลาะวิวาทกันเสียแล้วเข้าไปนั่งอยู่ในประทุนเรือเสร็จแล้วสมเด็จท่านก็แจวเรือมาเองจนถึงที่วัดระฆัง คราวหนึ่ง มีผู้นิมนต์ท่านไปเจริญพระพุทธมนต์ที่บ้านในสวนตำบลราชบุรณะฝั่งธนบุรีบ้านของเขาอยู่ในคลองลึกเข้าไปมาก สมเด็จท่านก็ไปด้วยเรือสำปั้นกับศิษย์ เวลานั้นน้ำแห้งเข้าคลองไม่ได้ท่านก็ลงเข็นเรือกับศิษย์ของท่าน ชาวบ้านเห็นก็นึกแปลกใจด้วยไม่เคยเห็นพระเถระผู้ใหญ่ไม่ถือเนื้อถือตัวอย่างนี้มาก่อนก็ร้องบอกกันว่า เร็ว ดูสมเด็จเข็นเรือ ท่านบอกว่า ฉันไม่ใช่สมเด็จหรอกจ้าฉันชื่อขรัวโต สมเด็จท่านอยู่ที่วัดระฆังจ้า ซึ่งสมเด็จในความหมายของท่านหมายถึงพัดยศซึ่งแสดงตำแหน่งฐานะว่าเป็นสมเด็จอยู่ที่วัดระฆัง และชาวบ้านต่างก็ช่วยท่านเข็นเรือไปจนถึงบ้านงาน เกี่ยวกับเรื่องพัดยศนี้ เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งท่านรับกิจนิมนต์มาในพระบรมมหาราชวัง เมื่อกำลังทำพิธีอยู่นั้นศิษย์ที่พายเรือให้ท่านก็หลบไปเที่ยวเล่นเสีย คงเป็นเพราะท่านใจดีไม่เคยดุด่าลงโทษก็เลยไม่เกรงใจ พอเสร็จจากพิธีในวังก็แบกพัดยศและก็ย่ามออกมาคอยศิษย์ตั้งนานก็ยังไม่มาสักที เมื่อเห็นว่าคอยต่อไม่ได้แล้วก็แบกพัดยศลงเรือและก็บอกว่า เชิญสมเด็จท่านนั่งบนหัวเรือเถอะฉันขรัวโตจะพายเรือเองจ้ะ ว่าแล้วสมเด็จก็วางพัดยศทางด้านหัวเรือท่านก็มายืนพายเรืออยู่ทางด้านท้าย สมัยก่อนนั้นการคมนาคมไม่สะดวกการจะเดินทางไปไหนๆใกล้ไกลมักจะไปทางเรือเป็นส่วนใหญ่ พระสงฆ์องค์เจ้าก็ต้องไปทางเรือเหมือนกัน แต่มีปัญหาเรื่องคนพายเรืออยู่เสมอ ดังนั้นเพื่อเป็นการพึ่งตนเองโดยไม่รบกวนผู้อื่นจึงมักจะพบพระสงฆ์พายเรือกันเป็นประจำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในลำน้ำเจ้าพระยาอันกั้นระหว่างธนบุรีกับฝั่งพระนคร ในสมัยรัชกาลที่ 4 จึงมีหมายรับสั่งฉบับหนึ่งประกาศห้ามไม่ให้พระสงฆ์แจวเรือพายเรือเวลาเสด็จชลมาก พระที่นั่งริมน้ำเพราะทรงทอดพระเนตรเห็นพระภิกษุยืนแจวเรือตามลำน้ำผ่านพระที่นั่งทรงเห็นถึง3 รายตั้งแต่นั้นให้กรมธรรมการจัดเรือสกัดหัวน้ำท้ายน้ำห้ามพระภิกษุสงฆ์อย่าให้พายเรือแจวตามลำน้ำ ในเวลาเสด็จพระราชดำเนิน ชลมากและก็เสด็จพระที่นั่งริมน้ำเป็นอันขาดเลยทีเดียว คราวหนึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จลงประทับณพระที่นั่งชลังคพิมานพระที่นั่งริมน้ำ วันนั้นสมเด็จโตท่านมีกิจจำเป็นต้องแจวเรือผ่านพระที่นั่ง พอเรือจะผ่านหน้าพระที่นั่งท่านก็นั่งลงเอาพายพุ้ยน้ำในลักษณะกึ่งพายกึ่งแจว พระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรเห็นก็ทรงพระสวนและรับสั่งว่า ขรัวโตนี่ฉลาดนักห้ามยืนแจวห้ามยืนพายแต่นี่นั่งลงทำอย่างนี้ไม่ทราบว่าแจวหรือพาย สมเด็จโตท่านมีวาจาอ่อนหวานซึ่งตามปกติแล้วสมเด็จโตท่านจะพูดจ๊ะจ๋ากับคนทุกคนแม้แต่กับสัตว์เดรัจฉานท่านก็พูดอย่างนั้น เช่นคราวหนึ่ง ท่านเดินทางไปพบสุนัขนอนขวางทางอยู่ท่านก็พูดกับสุนัขตัวนั้นว่า โยมจ๋าขอฉันไปทีจ้า แล้วท่านก็ก้มกายเดินหลีกทางไป มีผู้ถามว่าทำไมท่านถึงทำดังนั้นท่านตอบว่า ฉันไม่รู้ได้ว่าสุนัขตัวนี้เคยเป็นพระโพธิสัตว์หรือไม่ เพราะในเรื่องชาดกกล่าวว่า ในกาลครั้งหนึ่ง พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นสุนัข นอกจากนี้ สมเด็จท่านยังแผ่เมตตาให้สัตว์ทั้งหลายทั่วกันไม่จำกัดขอบเขตว่าจะเป็นสัตว์ชนิดใด เมื่อพบสัตว์ประสบทุกข์ต้องภัยพิบัติ ท่านก็ช่วยเหลือแก้ไขด้วยการุญยจิต มีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่ง ท่านเดินทางไปต่างจังหวัด ระหว่างทางได้มองเห็นนกตัวหนึ่งติดแร้วอยู่กำลังดิ้นรนเพื่อจะเอาชีวิตให้รอดไป แต่ก็ไม่สามารถหลุดไปจากแร้วได้ ท่านจึงแก้บ่วงแร้วปล่อยนกตัวนั้นไป แล้วท่านก็เอาเท้าของท่านสอดเข้าไปในบ่วงนั้น นั่งทำทีเป็นติดแร้วไปไหนไม่ได้ เมื่อคนเดินผ่านมาพบ ก็เข้าไปช่วยแกะเชือกแก้บ่วงออก ท่านไม่ยอมให้แก้บอกให้ไปตามเจ้าของแร้วมาก่อน เมื่อเจ้าของแร้วมา ท่านก็บอกความจริงว่า นกติดแร้ว แต่ท่านช่วยปล่อยนกนั้นไป จึงขอติดแร้วแทนนก เจ้าของแร้วบอกท่านว่า ไม่เป็นไร อนุญาต ยินยอมให้ท่านปล่อยนกนั้นได้ โดยไม่ติดใจโกรธแต่อย่างใด ท่านจึงแก้บ่วงจากเท้า แล้วก็บอกให้เจ้าของแร้วกรวดน้ำ ท่านยถาสัพพี เสร็จแล้วท่านจึงออกเดินทางต่อไป เรื่องการแก้บ่วงปล่อยนกไปนั้น ว่าตามทางพระวินัย ท่านมีความผิด เพราะนกนั้นเป็นทรัพย์มีเจ้าของแล้ว ปรับเป็นพันธะไทย ดังนั้นท่านจึงต้องคอยให้เจ้าของแล้วอนุญาตก่อน จึงจะพ้นผิดได้ อีกประการหนึ่ง การปล่อยนกในฐานะเช่นนั้น นับเป็นทานอย่างหนึ่งเรียกว่า อภัยทาน การที่เจ้าของแล้วให้สมเด็จโตปล่อยนกได้นั้น จึงจัดได้ว่าบำเพ็ญกุศลที่เรียกว่าอภัยทานนั้นอีกทางหนึ่งด้วย ท่านจึงบอกให้เจ้าของแล้วกรวดน้ำ และท่านกล่าวคำอนุโมทนาดังกล่าว เจ้าพระคุณสมเด็จโตเป็นนักเทศน์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก เป็นที่นิยมยกย่องทั่วไป แววแห่งการเป็นนักเทศน์ของท่านนั้นปรากฏตั้งแต่เมื่อเป็นสามเณร ใครก็ชมว่าเทศน์ได้ไพเราะนัก เมื่ออุปสมบทเป็นพระแล้ว ยิ่งเป็นนักเทศน์ที่มีชื่อเสียง ทุกคนทุกชั้นบรรดาศักดิ์นิยมนับถือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่1 ถึง 5 ก็ทรงพระเมตตาทุกพระองค์ ตรัสชมว่าท่านเทศดีเยี่ยมยอด ทั้งในทางธรรมวัดและมหาชาติ ถึงได้รับยกย่องว่าเป็นพระธรรมกถึกเอกองค์หนึ่งในทางวงการศาสนา มีกิจอันหนึ่งที่พระเจ้าแผ่นดินทรงบำเพ็ญคือทรงสดับพระธรรมเทศนาทุกวันเป็นประเพณีมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่1ถึง5ก็ทรงประพฤติพระราชานุกิจอันนี้ เล่ากันว่าในรัชกาลที่4ครั้งหนึ่ง สมเด็จโตได้ถวายเทศนาที่ในพระราชฐาน3วันติดต่อกัน เนื่องในการเสด็จออกทรงธรรมตามพระราชานุกิจนั้น วันแรกผ่านไป วันต่อมาพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชประสงค์จะทรงสดับพระธรรมเทศนาแต่เพียงย่อๆเพราะมีพระราชกิจคอยอยู่อย่างหนึ่งในยะว่าเจ้าจอมประสูติแต่หาได้รับสั่งให้ทราบไม่ เห็นจะทรงเกรงอัธยาศัยจึงคงประทับฟังจนจบ แต่ว่าวันนั้น เจ้าประคุณสมเด็จถวายเทศวันนั้นพิสดารยืดยาวมาก ครั้นถึงวันที่3พอพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกท่านก็ขึ้นธรรมาสน์ถวายศีลบอกศักราชถวายพระพรตามแบบการเทศแล้วตั้งนะโมสามจบตั้งคาถาเดินเรื่องแล้วแปลสักสองสามคำ ท่านก็กล่าวขึ้นว่า จะถวายพระธรรมเทศนาหมวดใดๆก็ทรงทราบอยู่หมดแล้ว เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ ลงจบเทศนาและก็ลงจากธรรมาสน์พระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสถามถึงเหตุว่า ไฉนวันก่อนถวายเทศยืดยาวมากและวันนี้ทำไมถวายน้อยนัก ท่านถวายพระพรว่า เมื่อวานนี้ มหาบพิตร พระราชสมภารเจ้า มีพระราชหฤทัยขุ่นมัวด้วยทรงมีกังวลจะดับความขุ่นมัวได้ต้องทรงสดับพระธรรมเทศนาให้มาก ส่วนวันนี้มีพระราชหฤทัยผ่องใส จะไม่ทรงสดับก็ได้ พระเจ้าอยู่หัวทรงแย้มพระโอษฐ์แล้วไม่ตรัสว่ากระไร การที่สมเด็จโตเทศสั้นๆเพียงสองสามคำแล้วลงเอวังนี้ได้ปรากฏข่าวแพร่กระจายไปในหมู่พระสงฆ์ทั่วไปและต่างก็มีความคิดเห็นว่าควรจะเป็นเช่นนั้นเนื่องด้วยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นทรงผนวดนานถึง27พรรษา การศึกษาพระพุทธศาสนาก็ทรงแตกฉานลึกซึ้ง จนกระทั่งสามารถตั้งนิกายคณะสงฆ์ขึ้นใหม่คือคณะธรรมยุตนิกายหรือที่เราเรียกกันว่าพระธรรมยุตปรากฏมาจนถึงปัจจุบัน ในปีต่อมาทรงโปรดให้เจ้าคุณพระธรรมไตรโลก วัดโมลีโลกยารามฝั่งธนบุรีถวายเทศนาเนื่องในงานทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุสรณ์อุทิศถวายสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรสซึ่งสิ้นพระชนม์ในปี 2396 เจ้าคุณพระธรรมไตรโลกพอขึ้นสู่ธรรมาสน์ดำเนินการเทศตั้งนะโมสามจบตั้งคาถาเดินเรื่องแล้วถวายเทศอย่างย่อๆว่า ธรรมบทใดๆพระมหาบพิตรทรงทราบหมดแล้ว เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ทำตามอย่างสมเด็จโต พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงกริ้วตรัสว่า ตัวเหมือนขัวโตหรือจึงเอาอย่างเทศแบบนั้นยกให้แต่ขรัวโตเท่านั้น ภายหลังต่อมาเจ้าคุณพระธรรมไตรโลกได้ถวายหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษด้วยรู้สึกว่าตัวผิดเป็นอันมากเพราะทำให้เสียพระเกียรติพระราชศรัทธาไปถ้าสืบไปเบื้องหน้ากระทำการเช่นนี้อีกจะขอลาสิกขาบทออกมารับพระราชอาญาตามโทสานุโทษ ในการเทศนั้นทุกครั้งต้องมีการบอกศักราชก่อนเสมอเพื่อเตือนผู้ฟังว่า ในเวลานั้นเป็นวันเดือนปีอะไรด้วยว่าปฏิทินกำหนดวันเวลายังไม่แพร่หลายอย่างปัจจุบันนี้ การที่จะรู้ข้างขึ้นข้างแรมจึงมักจะสอบถามพระอยู่เสมอหรือว่าบางทีถ้าเห็นว่าพระภิกษุสงฆ์ปลงผมก็แสดงว่าวันรุ่งขึ้นจะต้องเป็นวันขึ้น15 ค่ำปีจุลศักราชที่ลงท้ายด้วยเลข6จะต้องเรียกว่าฉอศกเช่นปีขานฉอศกหรือว่าจศ1216คำว่าฉอศกอ่านออกเสียงแต่เดิมว่าช่อศก ต่อมาสมเด็จโตได้ถวายเทศนาที่พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยท่านถวายศักราชปีขาน ฉะศก พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดว่าท่านบอกถูกต้องตามอักขระวิธีภาษาไทยได้พระราชทาน กับปิยภัณฑ์เป็นมูลค่าถึง6 บาทและทรงให้ประกาศใช้คำว่า ฉะศกแทนช่อศก ให้ถือเป็นแบบสำหรับแผ่นดินสืบต่อไป ต่อมาเจ้าประคุณสมเด็จได้ถวายเทศในพระบรมมหาราชวัง จะเป็นงานพระราชพิธีอะไรไม่ทราบ ท่านได้พูดถึงพระอานนท์โดยใช้คำว่าสมเด็จพระพุทธอนุชาอานนท์ พระเจ้าอยู่หัวทรงอยากทราบว่า ทำไมจึงใช้คำว่าสมเด็จนำหน้านามพระอานนท์ด้วย กษัตริย์พระองค์ใดตั้งให้ท่านเป็นสมเด็จ โปรดให้ขุนประสิทธิ์อักษรศาสตร์ไปสอบถามสมเด็จโตที เพื่อให้ท่านผู้อ่านผู้ฟังบางท่านซึ่งอาจจะยังไม่เข้าใจ หรืออาจจะไม่ทราบในเรื่องตำแหน่งทางคณะสงฆ์ บางทีอาจจะงง ก็ขอทำความเข้าใจตรงนี้เลยนะครับว่า อันยศของพระสงฆ์ที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพระราชาคณะ สำหรับเมืองไทยเราพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานสมณศักดิ์แก่พระสงฆ์ตามลำดับสูงสุดลงไปหาล่างสุด เพื่อความเป็นระเบียบในการปกครองคณะสงฆ์ดังนี้ 1. ตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชมี1ตำแหน่ง คือสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ 2. ตำแหน่งชั้นสมเด็จพระสุพรรณบัตรมี8ตำแหน่งก็คือ 1. สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ 2. สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ 3. สมเด็จพระวรรณรัตน์ 4. สมเด็จพระธีรยานมุนี 5. สมเด็จพระพุทธปาพจนบดี 6. สมเด็จพระพุทธชินวงศ์ 7. สมเด็จพระมหามุนีวงศ์ 8. สมเด็จพระพุทธาจารย์ ตำแหน่งชั้นรองสมเด็จหรือว่าหิรัญญบัตรมี16ตำแหน่ง เช่น พระธรรมปัญญาจารย์ พระศาสนาโสพล อุบาลีคุณูปมาจารย์ พระญาณวโรดม พระพิมลธรรม พระธรรมวโรดม พระธรรมปัญญาบดี พระพุทธวรญาณ พระสุเมธาธิบดี พระพรหมมุนี อย่างนี้เป็นต้น นอกจากนี้ก็เป็นพระราชาคณะชั้นล่างๆลงมาอีก ที่เรานิยมเรียกอย่างสามัญว่าเจ้าคุณ จัดเป็นชั้นๆลดหลั่นจากสูงไปหาต่ำ ก็คือ ชั้นธรรม ชั้นเทพ ชั้นราช ชั้นสามัญ พอหลุดจากชั้นเจ้าคุณก็เป็นชั้นของพระครู ซึ่งเริ่มตั้งแต่พระครูสัญญาบัตรชั้นพิเศษ ชั้นเอก ชั้นโท ชั้นตรี ต่ำลงไปอีกเป็นพระครูชั้นประทวน พระครูฐานา อย่างนี้เป็นต้น ส่วนการเทียบยศทางพระที่เรียกว่าสมณศักดิ์ของฝ่ายสงฆ์เปรียบเทียบกับบรรดาศักดิ์ของขุนนางฝ่ายบ้านเมืองแล้วก็เทียบกันได้ดังนี้ สมณศักดิ์สงฆ์กับบรรดาศักดิ์ฆราวาส สมณศักดิ์สงฆ์ชั้นสามัญ บรรดาศักดิ์ฆราวาสเป็นชั้นขุน ถ้าสมณศักดิ์สงฆ์เป็นชั้นราช ฆราวาสก็เป็นชั้นหลวง สงฆ์เป็นชั้นเทพ ฆราวาสเป็นชั้นพระ สงฆ์เป็นชั้นธรรม ฆราวาสเป็นชั้นพระยา สงฆ์เป็นชั้นหิรัญญบัตรคือรองสมเด็จ ทางฆราวาสก็เป็นชั้นเจ้าพระยา ชั้นสุพรรณบัตรในสงฆ์หรือว่าชั้นสมเด็จ ชั้นฆราวาสก็เป็นชั้นสมเด็จเจ้าพระยา ก็เป็นอันว่าตำแหน่งสมเด็จที่สมเด็จโตท่านเติมนำหน้าพระนามพระอานนท์นั้นไม่ทราบว่าใครแต่งตั้งให้จึงเป็นสาเหตุให้พระเจ้าอยู่หัวทรงมีปุจฉาไป สมเด็จโตจะแก้พระราชปุจฉาหรือไม่อย่างไงไม่ปรากฏแต่เล่ากันมาว่าท่านได้ถวายพระพรสนองพระปุจฉาเป็นทำนองว่าที่สมเด็จพระพุทธาจารย์ศิลป์วัดสะเกตหรือว่าสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์จีวัดประยูรวงศาวาส ท่านเหล่านั้นล้วนเป็นลูกชาวบ้านธรรมดายังเรียกว่าสมเด็จได้ ส่วนพระอานนท์เป็นถึงพระอรหันต์ขีณาสพไฉนจึงจะเรียกสมเด็จนำหน้าไม่ได้ ครั้งหนึ่ง ในรัชกาลที่ 4สมเด็จโตเข้าไปเทศนาในพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย เมื่อท่านขึ้นธรรมาสน์ตั้งนะโมถวายศีลแล้วจึงวางตาลปัตรคว้าผ้าห่อคัมภีร์จะเทศถวายต่อไปแต่ปรากฏว่ามีแต่ผ้าห่อเท่านั้นส่วนหนังสือเทศที่แต่งไว้ศิษย์ลืมเอามา ครั้นจะเทศถวายโดยใช้ปฏิภาณเฉพาะหน้าก็ดูมิบังควรไม่ถูกต้องตามราชนิยม เพราะประเพณีการถวายเทศนาในสมัยนั้นผู้เทศจะต้องเขียนคำเทศนาลงในใบลานและเขียนลงในสมุดไทยถวายด้วย เมื่อลืมหนังสือเทศเสียแล้วท่านไม่รู้ที่จะทำอย่างไรจึงทำเป็นหยิบแก้วน้ำบ้วนปากครั้งแล้วครั้งเล่าเหมือนจะประวิงเวลาไว้ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทอดพระเนตรเห็นเช่นนั้นจึงตรัสถามว่า เป็นอะไรจึงทำอย่างนั้น ท่านถวายพระพรว่า วันนี้เสียงดีถ้าโปรดให้ถวายเทศกันกุมารแล้วก็จะเหมาะที่สุด เมื่อได้รับพระราชทานอนุมัติท่านจึงถวายเทศกันกุมารจนจบซึ่งพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรดนักที่สมเด็จโตถวายเทศกันนี้เป็นพิเศษ เรื่องขบขันทำนองเดียวกันนี้ก็เกิดขึ้นกับพระสงฆ์รูปอื่นเหมือนกันแต่จะเลียนแบบเหมือนสมเด็จโตก็เกรงจะถูกตำหนิเอาโทษเหมือนเมื่อคราวเทศสั้นๆแล้วก็ลงเอวังอีก คราวนี้เกิดกับสมเด็จพระพุฒาจารย์นวมวัดอนงคารามไปเทศในงานศพที่วัดประยูรวงศาวาส เมื่อให้ศีลแล้วจะเริ่มเทศต่อไปพอเปิดหีบหยิบผ้าห่อคัมภีร์ออกมาจึงรู้ว่าลืมหนังสือเทศจะเลียนแบบสมเด็จโตก็ไม่ได้จึงยื่นหน้าพูดว่า ลืมหนังสือเทศจ้ะต้องให้ศิษย์กลับไปเอาหนังสือเทศที่วัดแต่ศิษย์คนนั้นไปหยิบเอาหนังสือเรื่องอื่นมาไม่ใช่เรื่องที่เตรียมไว้สำหรับงานนี้ต้องให้กลับไปเอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง กว่าจะลงมือเทศได้ก็กินเวลาไปร่วมชั่วโมงนั่นแหละ มีหญิงคนหนึ่งชื่อแฟงแต่คนทั่วไปมักเรียกแกว่ายายแฟงแกมีอาชีพเป็นหัวหน้าซ่องหญิงนครโสเภณีหรือเรียกว่าแม่เล้า จัดเก็บเงินจากหยาดเหงื่อแรงงานของหญิงโสเภณีจนร่ำรวยมีเงินมีทองมากมาย ต่อมาคิดอยากจะสร้างกุศลขึ้นจึงได้สร้างวัดไว้ที่ตำบลป้อมปราบศัตรูพ่ายฝั่งพระนครเรียกว่าวัดใหม่ยายแฟงเมื่อสร้างเสร็จแล้วก็ได้จัดการงานฉลองได้นิมนต์สมเด็จโตไปเทศบอกอานิสงส์ว่าได้บุญมากน้อยแค่ไหนในการสร้างวัด ตอนหนึ่งท่านเทศว่า ยายแฟงสร้างวัดครั้งนี้ได้ผลานิสงส์บกพร่องไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะเงินที่สร้างวัดเป็นเงินที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของคนอื่นที่ไม่ชอบด้วยธรรมนิยม ถ้าเปรียบอานิสงส์ด้วยเงินเหรียญบาทยายแฟงก็ได้ไม่เต็มบาท จะได้แค่สักสลึงเฟืองราวๆ37 สตางค์เท่านั้น นี่ว่าอย่างเกรงใจกันนะท่านว่าคนที่ฟังเทศต่างหัวเราะกันครืนเลยทีเดียวแต่ว่ายายแฟงเคืองมากต่อมาภายหลังเมื่อตริตรองดูแล้วก็เห็นจริงตามที่สมเด็จโตท่านเทศ ยายแฟงก็เลยหายเคือง วัดใหม่ยายแฟงนี้ต่อมาภายหลังก็ได้เปลี่ยนชื่อตามสมัยนิยมว่า วัดคณิกาผล มาจนปัจจุบันนี้ โปรดติดตามอัตชีวประวัติสมเด็จพระพุฒาจารย์ โตพรหมรังสี ตอนที่3ในคลิปต่อไป